คำเตือน ช่องดงรถไม่ได้เป็นเจ้าของรถแต่อย่างใด เพียงแต่นำรถมาให้ทุกคนได้เลือกซื้อเลือกชมกันเท่านั้น ให้ติดต่อเบอร์โทรเจ้าของรถในคลิปโดยตรง ห้ามโอนเงินมัดจำหรือเงินต่างๆที่เจ้าของรถเรียกมาทุกกรณี ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถเท่านั้น ไป test ไปทดลองขับรถตัวจริง ไปดูเครื่อง ไปดูเกียร์ ไปดูช่วงล่าง ไปดูทั้งคัน พึงพอใจค่อยจ่ายเงินกันที่รถ
สวัสดีครับ คลิปนี้มาพบกับรถใช้งานอีกคันครับ ไว้บรรทุก ไว้ขายของไปตลาดได้เลยครับคันนี้ มาดูข้อมูลรถคันนี้กันครับ
Isuzu TFR ตอนเดียวปี 1992 คันนี้เครื่องดี แอร์เย็น พวงมาลัย power ภาษีเต็มค่ะ รถขับดี สีสันก็สวยด้วย เล่มพร้อมโอนนะคะ รถอยู่ที่แถวโรงพยาบาลมะเร็งลำปางค่ะ เบอร์ติดต่อในคลิปเลย
มาดูความคิดเห็นเพิ่มเติมครับ สีรถคันนี้ภายนอกค่อนข้างใช้ได้ครับ สีแดงสดสวยเลยครับ คันนี้เหมือนสีทำมาใหม่ครับ มีความเงาความฉ่ำคล้ายๆรถป้ายแดงเลยครับ ส่วนล้อรถคันนี้ครับล้อหลังเป็นล้อกระทะครับเจ้าของขัดเงาขอบนะครับคล้ายๆล้อแม็กเลยครับ ส่วนด้านหน้าเป็นล้อแม็กครับ สไตล์รถขนของนะครับ ข้างหลังเป็นล้อกระทะ ข้างหน้าเป็นล้อแม็กตามคอนเซปต์รถตลาดไทยเลยครับ และฟิล์มรถค่อนข้างจะใช้ได้อยู่ครับ เป็นฟิล์มดำด้านข้างนะครับ ก็ถือว่าโอเคครับสำหรับวิ่งกลางวัน แต่ด้านหน้าค่อนข้างใสหน่อยครับ ไม่รู้ว่ามีฟิล์มหรือเปล่าก็ไปเช็คกันดูครับ แต่ถ้าใสๆแบบนี้ คนอายุเยอะๆขับก็ดีครับ จะได้เห็นทัศนวิสัยที่ดีครับสำหรับด้านหน้า ในส่วนของสีด้านนอกครับ ให้อยู่ที่ 90% เลยครับ มาดูส่วนภายใน ไม่ว่าจะเป็นเบาะคอนโซลหรือพวงมาลัยก็ยังใช้ได้อยู่ครับ โดยเฉพาะเบาะน่าจะทำใหม่มาครับ เป็นเบาะสีแดงที่ไม่เข้มมากครับ แมทเข้าตัวรถได้ดีครับ ส่วนเครื่องตัวนี้เป็นเครื่อง 2,500 ซีซีครับ เป็นเครื่องมังกรทอง ที่ค่อนข้างทนครับ อะไหล่ก็ง่าย ซ่อมก็ง่ายครับ ช่างทุกร้านซ่อมได้หมดครับ ไม่เหมือนรถรุ่นใหม่ ซ่อมยากครับ ต้องเข้าศูนย์ เปลี่ยนนู่นเปลี่ยนนี่หลายหมื่นค่อนข้างแพงครับ ขับรถเก่าก็หายห่วงครับ แต่เสียอย่างเดียวไม่ได้โฉมใหม่แค่นั้นครับ สำหรับคันหน้าไม่ว่าจะเป็นด้านข้าง ก็ต้องไปเช็คครับว่ามีรอยชนหรือเปล่า เนมเพจต่างๆยังอยู่ครับ ก็ไปเช็คกันครับว่าเป็นเนมเพจเดิมหรือเปล่าครับ ภาษีคันนี้หมดปี 69 ครับ หายห่วงเรื่องต่อภาษีครับ ทางช่องก็จะแนะนำเพื่อนๆทุกคนนะครับ ห้ามโอนเงินมัดจำทุกกรณีนะครับ ให้ไปจ่ายเงินกันที่รถ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะครับ ถ้าเกิดเขาแจ้งว่าต้องจัดส่งเสียนู่นเสียนี่ ต้องโอนมัดจำก่อน ห้ามโอนเด็ดขาดครับ เพราะว่าซื้อรถมือสองเราต้องไปดูรถตัวจริงกันครับ ไม่เหมือนรถป้ายแดง ก็โดยความห่วงใยจากทางช่องครับ ส่วนเบอร์โทรก็อยู่ในคลิปเลยครับ รถคันนี้เจ้าของเปิดราคาไว้ที่ 75,000 บาทครับ ราคานี้ก็สมส่วนอยู่ครับสำหรับรถรุ่นนี้ที่ซื้อขายณปัจจุบันโดยประมาณการนะครับ ซื้อขายกันอยู่ที่ 50,000 บาทถึง 80,000 บาทครับ ขึ้นอยู่กับสภาพรถของแต่ละคันด้วยครับ ทางช่องให้คันนี้อยู่ที่ 4 ดาวครับ ท้ายคลิปนี้ก็เหมือนเช่นเคยนะครับ ฝากเพื่อนๆกดติดตามกดกระดิ่งไว้นะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้กับช่อง และนำรถดีๆมาฝากเพื่อนๆทุกวันด้วยครับสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ